ครับสวัสดีครับผมสอสมเกียรตินะครับก็ไม่ได้ลงคลิปมานานนะครับพี่น้องนะชาวไก่ชนทุกท่านนะครับผมนะครับผมยังห่วงใยกันเสมอนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณ FC นะครับผมนะขอบคุณ FC นะครับ หลายๆท่านจะที่เอาไก่ชนไปผมไปพัฒนาแล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังกันนะครับผมนะครับผมนะครับต้องขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับก็ นะครับไก่แล้วก็ค่อนข้างที่จะนะครับ ทำไม่ทันเท่าไหร่นะครับเพราะช่วงนี้มันอากาศร้อนนะครับส่วนมากนะครับผมไม่ค่อยจะออกลูกเท่าไหร่นะครับผมนะขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับเอาไปกระดุมทองสาเด้งนี่จะเป็นค่อนข้างที่จะ รู้จักนะครับรู้จักกันไปทั่วนะครับผมนะทั้ง เพื่อนบ้านนะครับต่างประเทศนะครับก็ขอบคุณด้วยนะครับประเทศครับผมกัมพูชาลาวพม่านะครับก็ขอขอบคุณด้วยนะครับผมที่เอาไปแล้วชื่นชอบสายพันธุ์นะครับแล้วก็ทำให้ท่าน นะครับมีชื่อเสียงอ่ะอันนี้เรามาคุยเกี่ยวกับเรื่องพม่านะครับพม่านะฮะพม่ามันจะมีหลายสไตล์จะมีหลายเชิงนะครับผมมันจะมีแต่ละเชิงแต่ละสายพันธุ์นั้นมันจะมีจุดอ่อนจุดแข็งครับที่แตกต่างกันนะครับ อย่างพม่าเดินจิ้มตีนะครับจิ้มตีเขาก็มีความพิเศษของเขาคือบุกดุดันอาฆาตนะครับเขาฆ่าได้เขาฆ่าอย่างเงี้ย นะครับผมนะอย่างพม่าถอยเตะนะครับถอยเตะถ้าตัวไหนเป็นตัวเดินเข้ามาก็เข้าทางเขา นะครับเขาก็เตะเตะอย่างเดียวนะครับถอยเตะนะครับนะมันมี หลายสายพันธุ์พม่าแข้งหน้าพม่าโยนพม่าไอมาล่อลำวงอะไรอย่างที่ผมทำ เยอะครับมันก็มีความแตกต่างกันนะครับผมนะเพราะฉะนั้นท่านต้องนะครับอย่างมือใหม่ที่ดูไก่ไม่เป็นเลย หรือที่ทำไม่เป็นเลยนะครับท่านก็ต้องศึกษานะครับผมนะครับเพราะว่าการทำไก่ชนนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับผมนะมันเป็นที่เรื่องยากที่จะทำออกมาแล้วทำได้ แต่ต้องเก่งและต้องมีฝีมือและต้องเข้าในสนามจริงนะครับผมนะครับมันต้องมีพิสูจน์หลาย ๆ อย่างหลาย ๆ แนวนะครับผมนะ FC ทุกท่านนะครับการทำไก่พม่าหลัก ๆ เลยนะครับ ถ้าใครจะทำไก่พม่านะ เน้นความคมมาก่อน อันดับหนึ่งความคมมาก่อนทำให้ความคมคงที่อยู่ที่ท่านเลยว่าท่านชอบแผลไหน นะท่านชอบแผลไหน ถ้าท่านชอบแผลกระเดือกแผลคอ ท่านก็เอากระเดือกกระคอถ้าท่านชอบแผลสันง่อนแผลท่านก็เอาสันง่อน แต่สำหรับสอนทุกอย่างนี่คือนะครับความรู้กันที่ทำมาก็คือหูตายอย่างเดียวนะครับเป็น มันเป็นแผลที่ลึกแผลที่อันตรายนะครับ แผลนี้นะ แต่สำหรับมือใหม่สำหรับคนที่ยังทำไม่เป็นมันค่อนข้างที่จะทำยาก เพราะข้อหนึ่งทำปุ๊บอ้าวทำไมมันไม่ได้แล้วพี่มันได้ออกมาตัวนึงมันจะตีหูตีตายนอกนั้นมันไม่ตีเลยสเปซสปะนะครับ เพราะว่าท่านต้องทำให้เลือดมันนิ่งก่อน การทำเลือดนิ่งนั้นมันค่อนข้างที่จะยากนะครับผมนะ แต่ถ้าเราทำง่ายถ้าเราทำได้แล้วมันจะง่ายไปหมดนะครับ เราจะรู้เทคนิค เราจะรู้ด้วยตัวเองครับ ประสบการณ์มันจะสอนเราเองครับ เราไปบอกใครก็ไม่สามารถที่ใครจะบอกได้นะครับ คนที่เขาประสบความสำเร็จ มาก่อนอยู่แล้วเขาก็เก็บเป็นความลับอย่างเงี้ยแต่ว่าผมสอนทุกอย่างนะครับ เป็นคนที่เปิดเผยครับอะไรตรงไปตรงมานะครับ แล้วเราทำจากใจจริงทำด้วยตัวเองนะครับ มันไม่มีครูไหนที่สอนเราหรอกนอกจากตัวเราเองนะครับ เราต้องยอมโง่ เราต้องยอมทุกอย่างมาก่อน ต้องมีความผิดพลาด ต้องการท้อแท้ทุกอย่างมาก่อนนะครับ ทั้งการดูถูกเหยียดหยามทั้งสารพัดมาก่อนนะครับ นั่นคือเป็นครูเรา นี่คือครูเราในตัวเราเลย เราไม่ต้องไปมองคนอื่นแล้วไก่เขาทำความสำเร็จแล้วเราเขามีสายพันธุ์ดีๆดัง ๆ แล้วทำไมเราไม่มีนะครับ เราไม่ต้องไปเสียใจ เราไม่ต้องไปสนนะครับ เราอยู่ที่ตัวเราเท่านั้น ตัวเราก็ค่อยๆพัฒนาค่อยๆไปเรื่อยๆ จับจุดอ่อนจุดแข็งให้ได้ จุดอ่อนเราคืออะไร จุดด้อยเราคืออะไร เราไปทดสอบให้เราด้อยตรงไหน เราต้องแก้ไขตรงไหน เราค่อยๆทำไปเรื่อยๆ อันดับแรกคือทำแผลให้นิ่งก่อน ถ้าคุณทำแผลนิ่งผมบอกเลยทุกอย่างมันจะง่ายหมด นับแผลนิ่งเสร็จแล้วค่อยเติมเหลี่ยมเติม IQ เติมชั้นเชิงเข้ามา บุกได้ถอยได้อะไรเข้ามานะครับอันดับหนึ่ง ทำแผลให้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเชิงไหนพม่านะทำแผลให้ได้ก่อน ถ้าท่านทำแผลได้นะครับ ต่อไปมันจะง่ายขึ้นมันจะเป็นระดับขั้นบันไดลงมาเลยนะครับ จากยากลงมาง่าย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 คราวนี้ก็นะครับ สบายท่านจะเอาสายไหนจะเอายังไงมาใส่ยังไง นะครับ มันก็นิ่งไปหมด แต่ค่อนข้างที่จะใช้เวลานิดหนึ่งนะครับผมการทำพม่าอย่าลืมนะครับ แผลอันดับหนึ่งมาก่อนนะครับ อย่าไปมองชั้นเชิง อย่าไปมองลีลาก่อนเอาแผลถ้าแผลคงที่นิ่งแล้วก็ค่อยเอาชั้นเชิงเข้ามานะครับนะ ผมบอกเลย นะครับ อย่าไปมองชั้นเชิงลีลาอะไรที่มันโอ้โห เทพๆอะไรเข้ามา ต้องมองแผลแผลลึกแผลตีแผลชัดเจนนะครับ แผลฝังแข้งแผลลึกแผลชัดเจนฝังแข้งนะครับ แค่นี้นะครับ มันจะทำให้ท่านประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับส.สมเกียรติต้องฝากไว้นะครับ การทำแผลพม่าเนี่ยต้องทำให้นิ่งไว้ก่อนอันดับแรกชั้นเชิงมาที่หลัง คลิปนี้ต้องสวัสดีครับ